สวัสดีค่ะเด็กๆ คาบเรียนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระเอา ในแบบฝึกเสริมทักษะหน้าที่ เจ็ดสิบ เล่มที่สองของเรานะคะ เดี๋ยวดูคำศัพท์แล้วเรามาฝึกอ่านพร้อมกันนะคะเด็กๆ ออกเสียงตามได้เลยค่ะ รอเอา เรา อ่านว่าเรา รอเอาเรา อ่านว่าเรา กอเอาเกา อ่านว่าเกา กอเอาเกา อ่านว่าเกา สอเอาเสา อ่านว่าเสา สอเอาเสา อ่านว่าเสา ตอเอาเตา อ่านว่าเตา ตอเอาเตา อ่านว่าเตา เมื่อเด็กๆฝึกอ่านกันไปแล้ว เรามาฝึกเขียนด้วยนะคะ คำที่ประสมกับสระเอา คำว่าเตา เสา เกา เรา เด็กๆคัดตามรอยปะแล้วก็เขียนเพิ่มอีกหนึ่งบรรทัดด้านล่างนะคะ สำหรับคาบนี้สวัสดีค่ะ